จีกินอะไรคะ
มาเกมค่ะ
อ๋อ
อาเกมค่ะ
จิ้มด้วยอืมเอามือข้างไหนคะ
อันนี้
ข้างขวาได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ทำไมอะคะไม่ได้ค่ะสิ
ไม่ น่าจะดี
อืม
อืม
อร่อยไหมคะ
ตอนนี้
อร่อย
ต้อง
น้องกินไอติมรสอะไรคะ
แล้ว ที่ทำ
รสช็อกโกแลตค่ะ มาริลาช็อกชิพ จีกินอะไรคะ
และเกมค่ะ
อร่อยไหมคะ
เราค่ะ
อืม นั่งไหนค่ะ